ฮัลโหลเป็นไงบ้างครับทุกคน วันนี้มาพบกับ Pokémon unite วันนี้มาเล่นคาแม็กก่อนเลย ทุกคนชอบเล่นตัวไหนบ้างครับ คอมเมนต์กันได้ครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับงั้นไปดูกันเลย
โอเค ไปเล่นล่างกับเขา เข้าป่า UFK กลาง ไม่มีใครมาเอา UFK ไม่น่าได้ไม่มีสกิลเก็บ ได้อยู่ โอเค เยวุยมาละ โอเค ถอยถอยถอย ถอย ถอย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 เมาแล้วดีกว่า โอเคไปคนละฟาร์มไหม ไปดิกี้ จะดังอะไร กาสิ โอเค สวย ไปดิกี้ โอเค ได้อยู่ เอามันเอามัน ไม่มีใครมา พออยู่ ไม่ได้ ปีเลย
เดี๋ยวก่อนกายสายังไม่ไปทำงานล่างหรอกจ้า
โอเค
ทีมมาทีมมาดีเอาเลยเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยจัดการมาจัดการมาทีมมาเร็ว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 ทีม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 มาดิมากับปูเว้ยอันตีแม่งเลย
ไปดิกี้ ถอยถอยถอย เอสเบิร์น
ไปไหนนู่นเมลกอส มาไอ้แคนกี้แคนกี้เล่นวิดีโอเล่นวิดีโอคู่กันไป
โอเคเยี่ยม
อย่าปล่อยเอสเบิร์น
ถอยกี้มาดิ มาดิมาดิ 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 ปีเลย ตาย ไปแล้วจ้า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  โอ้ยตาย ตายโอ้ยตาย ตาย อย่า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  เกือบตาย ตาย ทางเราตกใจ เยี่ยม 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 มาดัน ถอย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  เยี่ยม เอาแท็กเกอร์ก่อน โอเค เอาเลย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  เอาเลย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  เฮ้ยแคลิกี้แคลิกี้เดี๋ยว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  มันรอลักอยู่เดี๋ยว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  มันรอลักอยู่เฮ้ยเห็นไหมเนี่ยมันรอลักอยู่ โอ้ยเกือบ โอ้เกือบละ โอเคชนะเลย ขออีกการหนึ่งแล้วกันครับ เล่นตัวอะไรดีอะ ไคริวสายข้างดีกว่าไคริวสายข้าง ถึกหน่อยดีกว่า บัดดี้บาเรียไม่เอา เอาเป็น Attack Weight กับนี่ดีกว่า Speed Fast Craft โอเคเป็น Attack สวัสดีก็ ขอเข้าป่าแล้วกัน มิวทูออกไปดิ มาเข้ามาป่าอะไรมิวทู มิวทูออกไป โอเคขอบคุณ สี่สิบ เข้าเลยเข้าเลย โอเคเยี่ยม เข้าเลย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  เอามันเอามันเอามันปล่อยอย่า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 ปล่อยตายถ้าถอย ตายนกตาย เยี่ยม ใครวะมาแยก ไม่ชอบกดไม่ติดอะดราก้อนบอล ตายเลย อ๋อ เอ ไม่ทันอะไล่ไม่ทัน ทำไงวะ ไม่รอดครับนกไม่ โอ้ย เอานี่ก่อนงูแมงมุมแมงมอสแมงมู แมงมู แมงมูเฮ้ย
บายบาย
เอามาเอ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 าโอ้ย โอ้โหฟังละ เว้ย ถอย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  จับอีกแล้ว ไปแล้วไม่สู้หรอก ทันไหมเนี่ย ทันโอเค ครับ เออ ได้ได้ เก็บมันก่อนเก็บมันก่อน อย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตี เก็บมันก่อน ไม่โดนเลย ตายชี้ โอ้ย มีคิวมันไปดังทำไมวะทำไมมันไม่ตี อะไรของมันวะลิมิคิว มิคิวกูซ่ามันตี มันไปดังอะไรวะ โอ้ย เจอแต่ทีมบ้าๆบอๆเลยวะเนี่ย โอ้ย โอเคไปแล้วครับขอบคุณมากครับที่มาดูอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับบาย